มาอีกแล้วครับตระกูลช้างนะตระกูลช้างสวยๆของร้านคุณกิ๊กฮะมาอีกแล้วฮะ ก็ถือว่าหลายคนก็ถามหากันนะวันนี้มาอีกแล้วฮะ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ช้างต้นงามๆฮะเลี้ยง ไม่นานฮะออกดอกปีหน้าได้เห็นดอกแน่ๆนะฮะ เนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
กล้วยไม้สตอรี่ของน้าเล็กวันนี้ก็คือพามาชม กล้วยไม้สวยๆที่ร้านคุณกิ๊กที่มีวางขายนะตระกูลช้างนะ ใครที่สนใจนะอยากจะแวะมาดูหรือว่าอยากจะซื้อนะหรือสั่งก็ต้องรีบสั่งฮะเพราะว่ามีไม่เยอะนะ ก็ตระกูลช้างก็มีช้างพลายช้างการ์ตูนนะช้างชมพูนะ ก็แล้วแต่จะได้ฮะนะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นต้นที่พร้อมที่จะออกดอกแล้วฮะนะ ช้างนี่ก็จะออกดอกกันในช่วงของหน้าหนาวนะช่วงเดือน ธันวามกรากุมภานะเพราะฉะนั้น ซื้อไป เลี้ยงดีๆ ออกดอกแน่นอนฮะช่วงหน้าหนาวที่จะถึงปีนี้นะ นี่ฮะ ใครจะซื้อใช้สิทธิ์อะไรคนละครึ่งก็ยังได้ฮะเราชนะก็ยังได้นี่แหละ ร้านคุณกิ๊กฮะ
คนที่ลงทะเบียนว่าไม่มีโฉนด
ก็ ลองมาดูกันนะ สำหรับวันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ